โรสเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเส้นผมมากเลยค่ะ เพราะว่าเส้นผมเนี่ยเป็นจุดที่สร้างความมั่นใจให้กับผู้หญิงเราได้นะคะ คือผมหนาและมีน้ำหนักเนี่ยมันคือเสน่ห์ของผู้หญิงเลยนะคะ ซึ่งโรสมีตัวช่วยดีอยากบอกต่อ
ตัวนี้คือ HBalanzeSerum เป็นเซรั่มบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมค่ะ ที่เลือกใช้เพราะว่ามั่นใจในประสิทธิภาพของเขานะคะ เพราะว่ามีส่วนประกอบสำคัญจาก Capixyl ซึ่งมาจากประเทศแคนาดาค่ะ และส่วนประกอบอื่นๆจากธรรมชาติอีกมากมายที่ปลอดภัยต่อหนังศีรษะและเส้นผมของเรา เพราะว่ามีความอ่อนโยนสูงมากค่ะ แม้ผิวบอบบางยังใช้ได้ ในส่วนของวิธีใช้ค่ะ หยดเซรั่ม 2-3 หยดลงบนไรผมและหนังศีรษะแบบนี้ จากนั้นนวดเบาๆให้เซรั่มซึมลงสู่หนังศีรษะและเส้นผมนะคะ เพื่อประสิทธิภาพและผลลัพธ์ที่รวดเร็ว ควรใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเช้าและเย็นค่ะ
เป็นเซรั่มสำหรับเส้นผมที่ใช้ได้ทั้งหญิงและชายค่ะ สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ตามช่องทางที่โรสทิ้งไว้ให้เลยนะคะ